เจมส์ เรืองศักดิ์โพสต์ขอโทษคนอายุ 46 ปีทุกคนค่ะ หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีแล้วล่ะค่ะสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มคนดังจากยุค 90 อย่างเจมส์ เรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์เพราะได้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีเลยทีเดียวค่ะ แถมยังมีผลงานโดดเด่นมากโดยเฉพาะผลงานเพลงฮิตในอดีต ซึ่งล่าสุดนั้นเมื่อถึงวันคล้ายวันเกิดอายุครบรอบ 46 ปี เจมส์ก็ได้ออกมาเผยแคปชั่นขอโทษคนอายุ 46 ปีทุกคน เอาเป็นว่าจะเพราะอะไรนั้นไปติดตามกันได้เลยค่ะ ผมขอใช้โอกาสนี้กราบขอโทษคนที่มีอายุ 46 ปีทุกคน ในตอนที่สมัยผมเป็นวัยรุ่น ผมเคยมองว่าคนอายุ 46 นี่มันแก่มาก แก่ ผมขอโทษจริงๆจากหัวใจนะครับท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยค่ะว่าสุขสันต์วันเกิด ยังหล่อเท่เหมือนเดิมเลยครับขวัญใจวัย 90 ซึ่งงานนี้เองก็มีแฟนๆนั้นต่างเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์สนั่นเลยทีเดียว เพราะแม้จะอายุ 46 ปีแล้ว แต่ก็ยังหล่อดูดีไม่เปลี่ยน แม้ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าสมัยนี้ไม่ว่าจะเป็นวัยเลข 4 เลข 5 หรือว่าเลข 6 ก็ยังสามารถดูดีได้เหมือนเดิมค่ะ เพราะเรื่องของความแก่นั้นเป็นเรื่องของจิตใจ ถ้าใจเราไม่แก่ยังไงก็ใช้ชีวิตแบบวัยรุ่น รวมถึงการดูแลตัวเองอย่างดี ยังไงก็ไม่มีทางแก่ตามอายุแน่นอนค่ะ